สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่ง Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
คุณอาจไม่รู้จักชื่อ Bill Ackman ดีเท่าวอร์เรน บัฟเฟตแต่รู้ไหมครับ เขาคือหนึ่งในนักลงทุนที่กล้าคิดต่างที่สุดในโลก และหลายครั้งเขาสวนทางตลาดแล้วกำไรหลักพันล้าน คำถามคือ เขาคิดยังไง มีกลยุทธ์แบบไหน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จัก เจ็ด ข้อคิดสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเขา และอาจเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน การลงทุน รวมถึงอนาคตทางการเงินของคุณได้เช่นกัน อย่าพลาด เพราะบางทีการลงทุนที่ดีที่สุดอาจเริ่มจากแนวคิดที่ถูกต้อง Podcast อี พี เก้า เจ็ด ข้อคิดเปลี่ยนชีวิต กลยุทธ์ลงทุนโดย Bill Ackman
สวัสดีค่ะ การลงทุนยุคนี้ อืม ต้องบอกว่ามีสีสันนะคะ แต่ก็ท้าทายไม่น้อยเลย
ใช่ครับ กลยุทธ์ใหม่ๆ ก็มีมาเรื่อยๆ แต่หลักการลงทุนที่มันแข็งแรงจริง ๆ เนี่ย เอ่อ ยังไงก็สำคัญเสมอครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดของนักลงทุนระดับโลกอีกท่านหนึ่ง ก็คือ Bill Ackman นะคะ
อ่า ครับผม
หลายคนจะรู้จักเขาในฐานะเอ่อ activist investor อะค่ะ คือไม่ได้แค่มองหาหุ้นดีๆ นะ แต่บางทีก็เข้าไปเข้าไปมีบทบาทเปลี่ยนแปลงบริษัทเลย
ใช่ครับ เข้าไปลุยเองเลย
ใช่ค่ะ โดยเราจะอิงจากบทความของ Dime dot world ที่เขารวบรวมเอ่อข้อคิดหลักๆ ของ Ackman ไว้ เจ็ด ข้อค่ะ
ครับ บทความนี้สรุปได้น่าสนใจมากเลย คือหลาย ๆ ข้อเนี่ยมันสะท้อนปรัชญา value investing อยู่แล้ว
ค่ะ แบบเน้นคุณค่า
ครับ แต่ก็มีมุมที่คม ๆ แบบฉบับ Ackman เขาเอง วันนี้เราก็คงมากลั่นเอาแก่นสำคัญสำคัญๆมาคุยกันนะครับ เผื่อจะได้มุมมองอะไรใหม่ ๆ ไปปรับใช้กัน
ดีเลยค่ะ เริ่มข้อแรกเลยไหมคะ ที่บอกว่ากฎเหล็กข้อที่ หนึ่ง อย่าขาดทุน
อ่า
ข้อนี้ Ackman ย้ำมากๆ
ครับผม
ฟังดูเหมือน basic นะคะ แต่สำหรับนักลงทุนที่กล้าได้กล้าเสียแบบเขาเนี่ย มันมีความหมายลึกกว่าแค่ตั้ง stop loss หรือเปล่าคะ
เออ ลึกกว่านั้นเยอะครับ คือมันเป็นปรัชญาเรื่องบริหารความเสี่ยงโดยรวมเลย เขาไม่ได้หมายความว่าห้ามขาดทุนรายตัวนะ แต่หมายถึงว่าต้องให้ความสำคัญสูงสุดกับการปกป้องเอ่อเงินต้นรวมๆของพอร์ต
อ๋อ ปกป้องเงินต้น
ครับ ก่อนจะไปคิดถึงกำไรก้อนโต ซึ่งหัวใจสำคัญที่เขาใช้ก็คือหลัก margin of safety
Margin of safety ส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยที่เบนจามินเกรแฮมพูดถึงบ่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คือซื้อหุ้นในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าที่เราประเมินไว้ แบบต่ำกว่ามากๆหน่อย เพื่อเป็นกันชน
อือหือ เป็นกันชน
ครับ ยิ่งท่านลงทุนแบบกระจุกตัวหรือเข้าไปมีบทบาทในบริษัทแบบ Ackman เนี่ย พลาดทีนึงมันเจ็บหนัก Margin of safety นี่เลยไม่ใช่แค่เทคนิค แต่เป็นวินัยเลยครับ ต้องเคร่งครัดมากๆ
ค่ะ
เพื่อให้แน่ใจว่าถึงประเมินพลาดไปบ้าง ก็ยังไม่เจ๊งหมดตัว
ประมาณนั้นเลยครับผม แล้วการจะมี margin of safety ได้เนี่ยก็แปลว่าเราต้องประเมินมูลค่าที่แท้จริงให้เป็นก่อนนะคะ
ถูกต้องครับ
ซึ่งก็นำมาสู่ข้อคิดถัดมาเลยค่ะ คือราคาไม่ใช่มูลค่า อันนี้ดูเป็นแก่นของ value investing เลย แต่เอาเข้าจริงมันแยกยากเหมือนกันนะคะ
ยากแต่จำเป็นครับ Ackman เขาจะย้ำเลยว่า ราคาเนี่ยคือสิ่งที่ตลาดบอกเราณตอนนั้นๆ ซึ่งมันเหวี่ยงไปตามอารมณ์ตามข่าวสั้น
ค่ะ ความกลัวความโลภอะไรพวกนั้น
ๆ ใช่ครับ แต่มูลค่าที่แท้จริงเนี่ยมันคือคุณค่าทางเศรษฐกิจที่ธุรกิจนั้นสร้างได้ในระยะยาว ต้องดูจากพื้นฐาน กระแสเงินสด ความแข็งแกร่งของแบรนด์อะไรแบบนี้
แปลว่าโอกาสมันซ่อนอยู่ตรง gap ตรงช่องว่างระหว่างราคาตลาดที่ผันผวนกับมูลค่าจริง ๆ ที่เราประเมินได้
ใช่เลยครับ ถ้าเราประเมินได้แม่นนะ แล้วก็มั่นใจในมุมมองเรา
อือฮึ
ความสามารถในการประเมินมูลค่าโดยไม่โดนตลาดลากไปมาเนี่ยแหละครับ คือทักษะสำคัญเลย มันทำให้เรากล้าซื้อตอนคนอื่นกลัว หรือตอนที่ตลาดมองข้ามศักยภาพบางอย่างไป
พอพูดถึงศักยภาพระยะยาวก็น่าสนใจค่ะที่ Ackman ให้ความสำคัญกับการลงทุนในธุรกิจที่เรียกว่า future proof
ครับผม future proof
คือธุรกิจที่แบบน่าจะยังอยู่ยังเป็นที่ต้องการไปอีกนานๆ บทความยกตัวอย่างคลาสสิกเลย หมากฝรั่ง ช็อกโกแลต อาหารอร่อยราคาถูก
อ่าใช่ครับ แนวคิดนี้คือมองหาความยั่งยืนจริงๆ คือไม่ใช่แค่ตามเทรนด์เทคโนโลยีล่าสุด แต่ถามว่าอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยธุรกิจอะไรที่มันยังตอบสนองความต้องการพื้นฐาน หรือพฤติกรรมคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยน
อืม ไม่ว่าโลกจะหมุนไปแค่ไหน
ครับ ธุรกิจพวกนี้อาจจะไม่ได้โตหวือหวามาก แต่ว่ามันมีความแน่นอนสูง ซึ่งก็โยงกลับไปที่กฎข้อแรกนั่นแหละครับ คือลดความเสี่ยงที่จะขาดทุนถาวร
เป็นการเดิมพันกับความคงทน มากกว่าความฮิตชั่ววูบนะคะน่าสนใจมากค่ะ
อืม ใช่ครับ
ทีนี้มาถึงข้อคิดสุดท้ายที่เอ่อคิดว่าสะท้อนความเป็น Ackman ชัดเจนมากคือ กล้าสวนกระแส
ครับ อันนี้ชัดเลย
เขาบอกว่าความสำเร็จมักมาจากการทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าทำหรือแม้แต่ตอนที่เราเองก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่จะทำ
นี่คือหัวใจของ Contrarian Investing เลยครับ คือต้องมีวินัยทางอารมณ์ ไม่ไหลไปตามกระแส ไม่ว่าจะเป็นตอนตลาดกระทิงที่คนโลภมากๆ หรือต้องตลาดหมีที่คนกลัวสุดๆ
อือหือ
แต่กลับมองหาโอกาสตอนที่สินทรัพย์ดีๆ มันถูกเทขาย เพราะอคติหรือความตื่นตระหนกของคนส่วนใหญ่
แต่ว่าการสวนกระแสมันก็เสี่ยงใช่ไหมคะ ถ้าเราประเมินผิดหรือตลาดไม่ยอมเห็นด้วยกับเราสักที
เสี่ยงแน่นอนครับ อันนี้จริงเลย นั่นแหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการสวนกระแสเนี่ย มันต้องทำคู่ไปกับการประเมินมูลค่าที่เอ่อแม่นยำและมี margin of safety ที่พอ
อ๋อ ต้องมีพื้นฐานรองรับ
ใช่ครับ มันไม่ใช่แค่ทำตัวต่าง แต่คือการคิดอย่างอิสระ ใช้เหตุผลนำอารมณ์ แล้วก็ต้องเชื่อมั่นในบทวิเคราะห์ตัวเอง ซึ่งอันนี้ต้องใช้ความกล้าทางจิตใจสูงมากนะ ที่จะยืนหยัดตอนคนอื่นเขาวิ่งไปอีกทางกันหมด
โห ฟังดูแล้ว ข้อคิดต่างๆของ Ackman นี่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ปกป้องเงินต้น เข้าใจมูลค่า มองหาธุรกิจยั่งยืน แล้วก็กล้าที่จะแตกต่าง
ถูกต้องครับ สรุปได้เลยว่าแนวคิดของ Ackman เนี่ย เน้นการเข้าใจธุรกิจแบบลึกซึ้งจริง ๆ การคิดยาวๆ มีวินัยทางอารมณ์ที่เข้มแข็ง ไม่หวั่นไหวกับเสียงรบกวนระยะสั้น ๆ ในตลาด
ค่ะ และเหนือสิ่งอื่นใดคือความกล้าที่จะคิดและลงมือทำต่างจากคนส่วนใหญ่ โดยมีหลักการที่ชัดเจนมากๆรองรับอยู่
ซึ่งข้อคิดเหล่านี้ อืม อาจจะท้าทายความเชื่อหรือแนวทางการลงทุนที่หลาย ๆ คนคุ้นเคยอยู่เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ การเน้นความแน่นอน การมองข้ามความผันผวนระยะสั้น การกล้าซื้อตอนคนอื่นกลัวเนี่ย
ครับ มันไม่ใช่ทางที่ทำตามง่าย ๆ นะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างในระยะยาวได้จริงๆ
ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่คำถามชวนคิดปิดท้าย จากหลักการกล้าสวนกระแสของ Ackman นี่แหละครับ
ค่ะ
ลองลองพิจารณากันดูเล่น ๆ ก็ได้ครับว่า ในสภาวะตลาดปัจจุบันเนี่ย มีความเชื่อหรือกระแสหลักอะไรที่กำลังฮิตมาก ๆ เลย แต่บางทีมันอาจจะคุ้มค่าที่เราจะลองตั้งคำถาม หรือมองในมุมที่ต่างออกไปดูบ้างไหม
อืม น่าคิดนะคะ
ครับ นั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจอโอกาสที่คนอื่นมองข้ามไปก็ได้ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินแบบนี้ กด subscribe ไว้นะครับ เราจะนำเรื่องราวแบบนี้มานำเสนอกันในโอกาสต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
พากย์เสียงภาษาไทย โดยพันธบัตร เอ้ย พันนี้ เอ้ย เอ ไอ เอ้ย ถูกแล้ว